มอนเดลีซ อินเตอร์เนชั่นแนล ผู้นำขนมและของว่างระดับโลก เดินหน้าลุยตลาดบิสกิตในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ที่ล่าสุดก็ได้จัดงานเปิดตัวบิสกิตน้องใหม่อย่างทีโก้ พร้อม 2 รสชาติทั้งช็อกโกแลตและสตรอเบอรี่ พร้อมส่งพี่เสือทีโก้กับคาแรคเตอร์จอมป่วน ที่จะมาสร้างความสุขและโปรโมท active lifestyle ให้กับทุกคน แถมงานนี้ก็ยังได้วินนี่และสตางค์มาร่วมสร้างโมเมนต์สุดสนุก และร่วมกิจกรรมกับ Lucky Fan อีกด้วย
ครับผมก็ดีใจครับดีใจมากก็โหเป็นแบบว่างานยิ่งใหญ่มากนะวันนี้แล้วก็สนุกมากกิจกรรมคือแน่นมากครับผมดีใจครับดีใจมากเป็นเกียรติมากก็เป็นงานเปิดตัวสินค้าครั้งแรกของทีโก้ด้วยก็พวกเราวินนี่สตางค์ครับก็
ครับ เป็นเกียรติมาก
ดีใจมากครับ
โดยปกติเป็นคนชอบกินขนม
ผมมากินบ้างแต่วินนี่น่าจะชอบเลย
ชอบชอบผมกินเยอะ
วินนี่นี่ ใช่
ช่วงหนึ่งเลยตุ้ยไปเลย
แต่ช่วงนี้เราผอมแล้วนี่เรา
ใช่
เฮ้ย
ผอมแล้ว
ผอมแล้วผอมลงผอมลง
ใช่แต่ว่า คุกกี้นะก็เหมือนว่าเราก็กินกันตลอดนะแบบว่ามันเป็นอาหารที่มันทานง่ายเนาะแบบว่าเป็นของว่างใช่ครับผมก็
แล้วเขา
มีสองรสด้วยทีโก้ครับผมทั้งของคุณคือช็อกโกแลตใช่ครับผมสตรอเบอรี่ครับผม
ช็อกโกแลต
อย่างเมื่อกี้กิจกรรมเกมเป็นไงบ้างได้ออกกำลังกาย
โอ้โหยิ่งกว่าออกกำลังกายอีกใช่น้ำหนักน่าลง
หลายเกมอยู่นะ เป็นไงบ้างฟิตมาหรือเปล่ารู้ไหมว่ามันจะต้องลงสนามขนาดนี้
รู้โอ้โหตั้งแต่แบบว่าส่ง brief มานะบอกว่างานนี้สนุกแน่แล้วเราก็โอ้โหเราจะชนะให้ได้เลยสรุปแพ้
เอาชนะใคร
นะครับ
เอาชนะใครชนะใคร
จะชนะ วินนี่ให้ได้เลย
เฮ้ยแต่วันนี้ผมชนะว่ะ
เออ
มันไม่ปกติยังไง
เราไม่ยอมเลยหรอหรือว่าเราไม่แบบว่าแกล้งแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ให้ผมชนะบ้าง ให้ผมชนะบ้าง
ไม่คือแบบว่า win rate ไง win rate ผมอาจจะนำอยู่นิดนึง
แต่ชนะแล้วสุดท้ายมันเหมือนแพ้
นะ
ไปเต้นกับเขาด้วย
ไม่แพ้เอาอยากให้เพื่อนเต้นด้วยเหงา
อ๋อเหงาเหรอเหงาเหงา
เหงา
อันไหนที่เราคิดว่ายากสุด
ยากสุดเหรอคือเกมที่สองคือที่เอาเสือไปใส่คอกอ่ะอันนั้นอ่ะยากสุดเพราะว่า
ไม่น่าจะยากนะเพราะเราแค่กอดอยู่นี่เอง
เราก็ทำอย่างอื่นด้วย
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามัน
ไม่เนี่ยต้องตอบว่ายาก กูโดนป่วนเต็มไปหมดเลย
เพราะว่าเสือแบบว่าเขาเรียกว่าเขากติกาพี่คิวบอกว่ากติกาคือไม่มีกติกาใช่เพราะฉะนั้นเราก็เล่นในกติกาอยู่
อ่าอ่า เออ
เดี๋ยว
เรายากตรงไหน
ลองเล่นมา
โอ้โห คือเล่นเอาเหงื่อตกอ่ะ
เออ
เล่นเอาเหงื่อตกอ่ะเดี๋ยว ทีมผมเอาลูกโป่งเข้าไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวโดนเครื่องดูดฝุ่นเป่าบ้างอ่ะเดี๋ยวโดนปืนอัดลมยิงบ้างอ่ะเดี๋ยวโดนเสือป่วนบ้างอ่ะคือพี่เสือทีโก้นี่ energy เยอะมาก
สุดยอด energy เยอะมากๆ
แต่ วินนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะยืนให้
เพราะ
คนอื่นก่อน
ผมยืนหล่อๆ
อย่างเดียวเลยนะเออ
นี่เป็นอะไรยืนแล้วหล่อด้วย
ผมยืนหล่อๆอย่างเดียว
นอกจากที่เราเล่ามาเหมือนเรา active หมดเลยนะ
เมื่อกี้บอกว่าเหนื่อยมากเหนื่อยตรงไหน
เออ
ก็ยืนหล่อๆแต่ว่าเก็บความเหนื่อยไว้ก็ทั้งเหนื่อยและทั้งยืนหล่อๆอาจจะพูดทำให้งง
เออ
อ่ะใช่
เพราะตอนนี้ผมก็งงเหมือนกัน
เป็นเกมที่สองแล้วเกมบาสนะคะ
เกมบาสนะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่ยากหรอกโอ้นิดเดียวแต่ว่าเราโดนเพิ่มระยะไงไม่ลงเลยทีนี้ แล้วก็ถือว่าเนาะแฟนๆก็ให้ความร่วมมือดีครับผมก็สนุกดีครับ
ส่วนของผมก็ผมชูตตั้งแต่ระยะแบบไกลๆเลย
แต่ว่าเรา
แล้วลงไหม
ดูเหมือนมั่นใจมากเหมือนกันนะ
ผมแหวกคือถ้าชูตแบบธรรมดามันก็ธรรมดาไปหน่อยแต่ว่าถ้าชูตแบบไกลๆนี่ถ้ามันลงนี่เขาเรียกว่าแจ็คพอตแตก
เออ เราคิดว่าลงเหรอ
ก็ไม่ลงไง
เพื่อนเพื่อนนี่ใช้แต่อย่าลูดซับ
เราซับไปเราซับไปเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวมันจะหายหมดนะโลชั่น
ไม่ซับให้เช็ด
ซึ่งเล่นมา2 ชั่วโมงเพิ่งมาซับตอนนี้แหละ
ไม่เป็นไรอยากนั่งสดออกสื่อเหมือนกัน
อันนี้มันไม่สดแล้วมันหยาแล้วมันเริ่มแล้วเนี่ยมันเยอะแล้วเนี่ย
ไม่ได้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 อ่ะ
ไม่จะยาว
นี่ขนาดยืนเฉยๆเหงื่อยังออกเลยอ่ะแล้วเมื่อกี้เล่นเหงื่อไม่ออก
ครับ คนมันฮอต
หมายถึงตอนนี้เหรอ
ใช่ร้อน
ตอนนี้แหละ
ร้อนชิบหายเลยตอนนี้
ร้อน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  ร้อนมากพอ
ไม่ได้
ติดได้หวยอ่ะ
เอาฝาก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 ซิโก้ฝากทิโก้ก่อนฝากทิโก้ก่อน
เออ อ่ะ
หิวพี่เสือกินพี่เสือ
อะไรนะครับพี่เสืออะไรนะครับ
ไม่หิวพี่เสือกินพี่เสือ
อ๋อครับผมก็ฝากด้วยครับทีโก้ครับผมก็คุกกี้เสืออร่อยโฮกครับผม
ไอ้นี่กันไอ้นี่กันเลย
ครับผม
ก็วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวสินค้าแล้วก็มีทั้งหมด2รสชาตินะครับผมหาซื้อง่ายมากเลยก็มีทั้งรสช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่ครับ
ครับผมเช่นกันครับฝากด้วยนะครับคุกกี้พี่เสือทีโก้นะครับผมอร่อยโฮอย่างที่สตางค์บอกเลยก็เพิ่ง launch วันนี้วันแรกนะครับผมก็ ผมเป็นเกียรติมากที่ได้มางานเปิดตัวก็ดีใจที่ได้มาร่วมเล่นกีฬาสนุกๆแล้วก็มาเจอพี่เสือทีโก้ขอบคุณครับ